พี่น้องมื้อนี้ผมจะพามา ตัดแหนงบนเนาะเพราะว่า หน่วยมันก็ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็เลยว่าสิมาพาตัดแหนงส่วนเกินข้างบนนะครับเพราะว่าบ่ให้มันเลี้ยงแหนงต้องสิให้มันเลี้ยงหน่วยแล้วค่ะนี่ นะครับก็เลยว่าสิมาไล่ตัดแหนงกันพี่น้อง เพราะว่าการเชิงที่บอกว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดให้เบิ่งเป็นขั้นตอนนะ มันผู้ใดมากินยอดมักฟักทองซะหน่อยพี่น้องกินได้คือกันเด้อจังซี้ ตัดแหนงปลายออกนะ เพราะว่าพันธุ์นี้มันบ่ขม พันธุ์นี้มันหวานอยู่พี่น้อง กินได้ ตัดออกเพราะว่าไอ้มันสิบ่ได้เลี้ยงแหนงนะครับหาแหนง บนแหนงใต้ซะนะ มาตัดออก ให้มันใหญ่ ลงหน่วยพี่น้อง
ลูกไม่ต้องไม่บอก
บ่
ฮะ
มาเลยพี่น้องได้ผ้าตัดแหนง
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
ได้ละสองแถวพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้เอาไปทิ้งซื่อนะครับ เพราะว่าเอาไปให้ปลา เขาเจ้าก็จะเอาไปให้ปลานะครับ ก็ตัดเอาไปกองไว้เพราะว่ามันเป็นยอดอ่อนๆนะปลามักครับ บ่ได้เลี้ยงปลาไว้นี่ สุดยอดเลยครับ
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop.
พ่อเปื้อนเนี่ย
เปื้อนนะลูก
ทำไมเปื้อนทำไมมันยังไม่แห้งล่ะ
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 Stop. Stop, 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 stop.
เสร็จแล้วพี่น้องนะครับตัดใบ จริงๆแปลงแถวข้างๆริมๆตรงนั้นก็ได้ตัดแล้วเนาะ เพราะว่าที่ตัดนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องเพราะว่าคันเฮาให้ปุ๋ยปั๊บมันก็สิต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับมัน บ่บังคับมันลงหน่วย ที่เอาออกเพราะว่าเสร็จบังคับมันให้ลงหน่วยนะครับก็หน่วยก็เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยเด้อพี่น้อง นี่ กล้องหน้า อันนี้ ลูกมันก็ขยาย ไปแล้วรอบนึงพี่น้อง ก็สิมีน้ำยาขยายลูกเนาะ เมล่อนจริงๆลูกสิประมาณอยู่ โล8โล8โล9ใช่นะ ขออนุญาตกลับกล้องเลยพี่น้องกลับกล้องแล้วเดี๋ยวสิหาว่า เบิ่งบ่ชัด <laughs> นะครับเดี๋ยวจอมันจะพลิกไปพลิกมานะครับพี่น้อง <coughs> ขยายรอบนึงก็สิเริ่มแตกลายน้อยๆสินะ หน่วยมันก็สิอยู่ราวๆนี่ประมาณ น่าจะ 7-8 ขีดแล้วครับพี่น้อง นะครับหลังจากแต้มติดเฮาก็จิกดอกออกเนาะเฮาก็จิกดอกออกแล้วก็พอมันยาวออกมาเนี่ยก็ ค่อยเด็ดก่อนนะครับพอขยายเสร็จเฮาจังค่อยมาตัดออกนี่คือขั้นตอนของการ เขาเอิ้นว่าหยังแขวนลูกแล้วขยายลูกแล้วครับเหลือแต่ดูแลอย่างเดียวให้เขาใหญ่ให้เขาเหลืองไปจังซั่น พี่น้อง รุ่นนี้ก็สิมี2โลง นะครับ เขากำลังเต็มแตกอันนี้ยังนี่หน่วยเบี้ยวๆมันก็สิเต็มนะครับหน่วยเบี้ยวๆจังซี่ มันก็สิเต็มขึ้นมานะครับเต็มแล้วมันก็จะเริ่มแตกลายพี่น้องลายของเขา จะเริ่มแตกลายน้อยๆสินะ ก็ เฉลี่ยแล้วก็ อยู่ต้นโรงเรือนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ480ต้นจริงๆมันหา120แล้วพอดีสายน้ำหยดมันก็สิห่างแน่พี่น้อง ก็ได้แค่480ห่างเทียก็420ก็มีบางโรงเรือนนะครับ ก็ได้จำนวนต้นเท่าไรก็จำนวนหน่วยเท่านั้นนะครับคูณน้ำหนักเอาเด้อเฉลี่ยเอาว่าน้ำหนักโดยรวมนี่สิตก หน่วยหนึ่งโลเท่าใดจังซั่นนะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้เต็ม พยายามสิขยายค่อยๆนะพี่น้อง ให้มันได้เต็ม ครับจังไดก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เรื่องของเมลอนเนาะโฮมเวียกกันพี่น้อง นะครับ ผู้สนใจอยากจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ในการทำ เมลอนทำสวนนะครับ ฝากไว้แล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามแน่เด้อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแน่ขอบคุณครับ สวัสดีครับ